ผมให้คุณปาดำเงินมาให้ยามทีเนี่ย50,000ไม่ใช่เหรอครับ อ้าว
ต่อไปนี้นะฉันจะเขียนวันเบิกเงินห้ามเบิกก่อนวันที่จะให้เบิก เอาเท่าไหร่ล่ะ
ลุง คุณว่าเราซื้อต้นไม้เพิ่มดีกว่าไหมร้านเราจะได้ดูสดชื่นมากกว่านี้
คุณ ฉันก็เห็นว่ามันเยอะมากแล้วนะยังจะเอาอีกเหรอเนี่ย
ผมว่ามันยังดูโล่งๆอยู่นะ จะได้จัดสวนเพิ่มเป็นสวนหย่อมเล็กๆไง
อืมแล้วแต่คุณแล้วกัน
คุณน็อตครับผมส่งของเสร็จเรียบร้อยแล้วครับคุณน็อตมีอะไรให้ผมทำอีกไหมครับ
แกมาก็ดีแล้ว ฉันว่าฉันจะซื้อต้นไม้เพิ่มสักหน่อยอ่ะเดี๋ยวแกย้ายต้นไม้ข้างหลังเนี่ยไปไว้ตรงนู้นทีสิ
สามต้นข้างหลังใช่ไหมครับ
อ่ะใช่
เรียบร้อยครับคุณน็อต
เฮ้ยนี่ต้นด้วยไว้ตรงนั้นอ่ะ
ได้ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ
เออ เสร็จแล้วก็แกมีอะไรทำต่อก็ไปทำเถอะ
ครับคุณน็อตงั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณลุง
สวัสดีค่ะ เออ คุณ
เออ นั่นแหละเดี๋ยวผมว่าจะจัดเอาซื้อมาจัดสวนตรงเนี้ยเพิ่ม ดีไหม อืม เนี่ยแหละ จะได้ดูเป็นธรรมชาติหน่อย
ค่ะ
เอาก๊อฟรีบรีบขนเลย
นี่คุณ จะไปรีบเร่งเด็กมันทำไมก็เห็นอยู่ว่ามันเร่งให้เนี่ยแล้วมายืนกดดันมันอยู่อย่างเงี้ยถ้ามันทำของหล่นตกแตกเสียหายเนี่ยคุณจะทำยังไง
เออระวังหล่นด้วยแล้วกันนะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับคุณน็อต
เออเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รีบไปเลย
คือว่าคุณน็อตครับผมขอเบิกค่าน้ำมันหน่อยได้ไหมครับ
เฮ้ยอะไรวะ ฉันเพิ่งเติมไป3 วันที่แล้วนี่เอง
คุณน็อตครับ ผมไปส่งของผมก็ต้องเติมน้ำมันนะครับ อีกอย่าง ไม่รู้ว่าผมจะขับไปถึงปั๊มหรือเปล่า
โอ้ย กูละปวดหัวจริงๆเลย ลุงเอาตังค์ให้มันเติมน้ำมันหน่อย
โอ้ย เบิกเก่งกันจริงๆเลยเนี่ย
นะ2,000นั่นแหละ
เอ้า
ขอบคุณมากครับคุณลุง
เบิกบ่อยมากเลยนะ
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปส่งของก่อนนะครับ
เออรีบไปแล้วรีบกลับเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณ ดูนี่สิ ทำไมยอดสั่งของของร้านเราอ่ะมันน้อยลงอ่ะ
เออ อืมนั่นน่ะสิ เศรษฐกิจช่วงเนี้ยก็ไม่ค่อยดีด้วย
ไอ้
คะ
ช่วยไปเอาน้ำให้ฉันแก้วหนึ่งสิ เอากาแฟดำมาด้วยนะสักแก้วหนึ่ง
ได้ค่ะคุณผู้หญิงรอสักครู่นะคะ
เออยอดตรงนี้ก็ไม่ค่อยโอเคนะเนี่ย
ทำไมมันเป็นแบบนี้เนี่ย โอ้ยหน่อย
มาแล้วค่ะ นี่ค่ะน้ำเย็นๆของคุณผู้หญิงค่ะกาแฟของคุณผู้ชายค่ะ
อ่ะขอบใจมากจ้ะ เอ้าแล้วมองหน้าฉันทำไมเนี่ยกลับไปทำงานต่อไป
คุณผู้หญิงคะ หนูว่าจะมาขอเบิกเงินนะคะ
เบิกอีกแล้วเหรอ เธอเพิ่งจะเบิกไป โหนี่เพิ่งจะวันที่6เองเธอเอาเงินไปทำอะไรเนี่ย
คุณผู้หญิงคะคือว่าเงินเดือนที่ออกมาเนี่ยหนูโอนไปให้ที่บ้านหมดแล้วอะค่ะแล้วก็ยังมีค่าบัตรอีกนะคะที่หนูมาเบิกเนี่ยหนูจะไปจ่ายค่ารถนะคะ
เออ เบิกกันอีกแล้ว นี่ทำงานยังไม่ถึง10 วันเลยนะ ใช้ให้มันประหยัดประหยัดกันหน่อยสิ
หนูจะพยายามค่ะคุณผู้ชาย
โหยจะพยายามทั้งปีแหละแล้วก็ มาเบิกแบบเนี้ยตลอดเลย ต่อไปนี้นะฉันจะเขียนวันเบิกเงินห้ามเบิกก่อนวันที่จะให้เบิก เอาเท่าไหร่ล่ะ
3,000ค่ะ
พี่น็อตเอามาก่อนสิ3,000
นี่3 วันสุดท้ายแล้วนะเนี่ย
ใช้ประหยัดหน่อยนะ
ขอบคุณค่ะ งั้นหนูขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยจะดี
พี่ก๊อฟ พี่ก๊อฟ
มีอะไร
ฉันขอยืมเงินพี่สัก2,000สิ
ฮะ ยืมเงิน <laughs> ฉันไม่มีให้แกยืมหรอกนะทุกวันนี้ ฉันกินมาม่าแทนข้าวแล้วแกรู้ไหม ทำไมแกไม่ไปเบิกคุณน็อตวะ
โอ้ยก็เมื่อวานเนี้ยฉันไปเบิกมาแล้วสิแต่ว่าเขาอ่ะไม่ให้ฉันเขาบอกว่ายังไม่ถึงวันกำหนดเบิกไม่ให้เบิกอ่ะเนี่ยฉันอุตส่าห์ขอร้องเขาแล้วนะแต่เขาก็ไม่ให้ฉันนะสิ ใจดำมากเลยเนี่ย ลูกน้องอ่ะขอแค่นี้ก็ให้ไม่ได้
เออก็จริงอย่างที่แกพูดแหละ ดูสิ ฉันทำงานให้ทุกอย่าง พอฉันขอบ้าง กลับมาให้ฉันไม่ได้ แม่งโคตรน่าเบื่อเลย
ถ้ามันลำบากมากก็ลาออกไปเลยไหม
คุณลุง
ถ้าพวกฉันไม่สงสารเลยเห็นใจพวกแก ฉันไม่จ้างแล้วลูกน้องแบบเนี้ย เบิกเงินก่อนตลอด งานก็ยังไม่ได้ทำ
ฉันน่ะให้โอกาสพวกเธอแก้ตัวมาตลอดเลยนะแต่มันก็เหมือนเดิม ไอ้ที่ฉันน่ะกำหนดวันเบิกตังค์อะนะ ก็เพราะฉันน่ะอยากให้พวกเธอรู้จักการใช้เงินไม่ใช่ใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายแบบเนี้ยเมื่อไหร่ล่ะมันจะเติบโต อนาคตข้างหน้านะถ้าพวกเธอมีเงินเยอะพวกเธออาจจะได้เป็นนายของตัวเองก็ได้ ถ้าพวกเธอได้ดีพวกฉันก็สนับสนุน
ขอบคุณเจ้านายด้วยนะคะ เราก็ต้องขอโทษด้วยนะคะที่พูดจาไม่ดีทำให้พวกคุณเสียหายหายแบบนี้ ทั้งๆที่พวกคุณอะหวังดีกับพวกเราเสมอเลยอะ
ผมก็ต้องขอโทษคุณลุงคุณน็อตด้วยนะครับ ต่อไปผมจะบริหารเรื่องเงิน และก็ประหยัดให้มากกว่านี้นะครับเพื่ออนาคตของผมเอง
ก็ดีแล้ว ถ้ารู้จักแล้วก็ปรับปรุงตัวอย่างเงี้ย
งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาต ไปส่งของก่อนนะครับ
งั้นขอตัวไปทำงานกันนะคะ
ขออนุญาตนะครับคุณน็อต
ไปเถอะ
ฉันละปวดหัว
พวกนี้แก้ปรับปรุงตัวก็ยังดีแล้วแหละ
ผมให้คุณปาดำเงินมาให้ยามทีเนี่ย50,000ไม่ใช่เหรอครับ อ้าว
โอ้ นี่เมื่อคืนพายุเข้าหรือไงวะ ใบมงใบไม้เต็มพื้นไปหมดเลยเนี่ย
สวัสดีค่ะลุงที
อ้าวสวัสดีครับคุณม่อนแหมวันนี้มาแต่เช้าเลยนะ ตอนนี้ยังไม่มีคนมาเลยเนี่ย
อ๋อพอดีม่อนมีงานค้างอะค่ะ นี่ซื้อหนังสือมาฝากลุงด้วย
โอ้โหขอบใจมากเนี่ยรู้ได้ไงว่าลุงชอบหนังสืออ่ะ
ก็วันก่อนม่อนเห็นลุงไปยืนดูที่ร้านกาแฟอะค่ะม่อนก็เลยคิดว่าซื้อให้ลุงไว้อ่านยามว่างดีกว่าจะได้ไม่เหงา
ขอบใจมากม่อน ว่าแต่ว่าวันนี้จะมีลูกค้ามาดูบ้านไหมครับ
มีค่ะแต่น่าจะตอนบ่าย
ดีเลยเดี๋ยวจะได้เตรียมรถกอล์ฟไว้ให้นะครับ
ยินดีค่ะคุณลุงงั้นเดี๋ยวม่อนขอไปทำงานก่อนนะคะ
อ๋อได้ครับ
นี่ลุงยาม
ครับครับ
งานการไม่มีทำหรือไง แล้วนั่งอ่านหนังสือทำไมเนี่ยฮะ
เออ
จะไปสอบเป็นด็อกเตอร์หรือไง
ไม่ใช่นะครับคือพอดีผมทำงานเสร็จแล้วก็เลยมานั่งอ่านเล่นๆนะครับ
ที่เนี่ยมันที่ทำงานนะหน้าที่ของลุงอ่ะคือรักษาความปลอดภัย ไม่ใช่มานั่งอ่านนั่งเล่นแบบนี้ กะจะกินเงินเดือนฟรีๆหรือไง
เปล่านะครับ
เปล่าอะไร ทำงานจนแก่หัวงอกขนาดเนี้ยแค่นี้ยังคิดไม่ได้ไงฮะ อย่าให้ฉันเห็นอีกนะ มิงั้นอ่ะฉันจะฟ้องท่านประธานให้ไล่ลุงออกแน่
ครับครับต่อไปผมจะไม่ทำอีกครับคุณปลา
คุณปาครับรายจ่ายประจำปีที่ผมให้คุณปาไปทำเนี่ยเสร็จเรียบร้อยหรือยังครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะปาเนี่ยส่งอีเมลให้ท่านประธานแล้วนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นเอกสารตัวจริงค่ะ
อ๋อดีมากครับคุณปา เออคุณม่อนครับช่วงนี้เนี่ยมีพนักงานคนไหนมีปัญหาหรือว่าลาออกหรือจะรับเพิ่มไหมครับ
ไม่มีปัญหาเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีการลาออกด้วย แล้วก็มีคนมาสมัครเพิ่มด้วยค่ะ
มาสมัครงานเพิ่ม ตำแหน่งอะไรครับ
รปภไงคะ คุณลุงยามเนี่ยปลดเกษียณสิ้นเดือนนี้แล้วนะคะ
เอ้ย เร็วเหมือนกันนะครับเนี่ย แป๊บๆเองงั้นคุณม่อนรับคนเพิ่มได้เลยนะครับ
ได้ค่ะ
อ๋อผมเกือบลืมนะคุณปาครับผมฝากเงินนี้ให้ลุงยามด้วยนะครับเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากผมนะครับ
ได้ค่ะ โห50,000เนี่ยนะคะเล็กๆน้อยๆมันไม่เยอะเกินไปเหรอคะ
นี่คุณถือวิสาสะอะไรเนี่ยมาเปิดซองของคุณยาม
ขอโทษฉันมือไวไปหน่อยอะ
คุณปา เงินก้อนนี้เนี่ยมันไม่เยอะหรอกนะครับลุงยามเนี่ยแกทำงานกับเรามา20 กว่าปีแล้วนะครับก็เหมือนครอบครัวเดียวกันแหละครับ
ค่ะท่านประธานเดี๋ยวปาจัดการให้นะคะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ยปาขอตัวก่อนนะคะ
เชิญครับ
ท่านประธานคะ แล้วอย่างนี้เราต้องเลี้ยงส่งลุงยามด้วยไหมคะ
เออผมว่าไม่ดีกว่านะครับเพราะมันจะยุ่งยากเกินไปอ่ะผมว่าชวนคุณลุงไปเลี้ยงข้าวดีกว่านะครับคุณม่อนช่วยจัดการเรื่องร้านเลยนะครับ
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวฉันขอตัวนะคะ
เชิญครับ
นี่ลุงยาม
ครับ
สิ้นเดือนนี้จะเกษียณแล้วเหรอ
อ๋อใช่ครับ
เหรอ ลุงเนี่ยก็ทำงานมานานแล้วเนาะ อ่ะ เนี่ยถือว่าเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากฉันแล้วก็เพื่อนพนักงานคนอื่นอะ
อ๋อ โอ้โห เงินตั้งเยอะตั้งแยะขนาดเนี้ยลุงไม่กล้ารับไว้หรอกครับอีกอย่างหนึ่งพวกคุณก็ไม่น่าลำบากเลยนะครับ
โอ้ยลุงรับๆไปเถอะ พวกฉันเนี่ยทำงานเงินเดือนตั้งหลายหมื่น เจียดเศษเงินให้ลุงแค่เนี้ยขนหน้าแข้งพวกฉันอะคงไม่ร่วงหรอก
ถ้างั้นลุงก็ขอบคุณมากนะครับ ลุงจะได้เก็บเงินนี้เอาไว้ใช้หลังยามเกษียณ จะเอาไปทำไร่ทำสวนนะครับ
จ้ะ
เอ้าปาแกมาแล้วเหรอ นั่งก่อนสิ
โอ้โห นี่ม่อน ท่านประธานคิดอะไรอ่ะถึงพาพวกเรามาเลี้ยงร้านอาหารหรูๆแบบเนี้ย
อ๋อไม่ใช่หรอกอันนี้เป็นงานเลี้ยงส่งต่างหาก
เลี้ยงส่ง ใครจะไปไหนเหรอ
รอนานไหมครับทุกคน
รอไม่นานค่ะนี่มอนสั่งอาหารรอไว้แล้วนะคะ
ยามทีเชิญนะครับ
อย่าบอกนะว่าเลี้ยงส่งเนี่ยคือเลี้ยงส่งลุงยามเนี่ย
ก็ใช่ละสิ
เป็นแค่ยาม มาเลี้ยงส่งเลี้ยงส่งแหละรู้อย่างเงี้ยฉันไม่ไม้เสียเวลาหรอก
นี่คุณปาครับ ยามทีเนี่ยไม่ใช่เป็นแค่ยามนะครับเขาทำงานกับเรามา20 ปี ผมเนี่ย คิดกับยามทีเหมือนญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งเลยนะครับ
ขอบคุณมากนะครับท่านประธาน บริษัทนี้เนี่ยดีกับผมมากเลยนะครับ
ดียังไงล่ะครับ
ก็แบบว่าผมไม่เคยมานั่งกินร้านอาหารหรูแบบนี้มาก่อนนะครับ ยังไงก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกครับไม่ต้องไหว้หรอกครับยามที ผมเนี่ยเต็มใจที่จะเลี้ยงก่อนยามทีเกษียณนะครับ
นี่ลุงคะ คุณชนเนี่ยมีอะไรจะให้คุณลุงด้วยนะคะ
อะไรครับเนี่ย
เปิดดูสิครับ
โอ้โห ทำไมมันเยอะขนาดนี้ล่ะครับ ผมว่ามันเยอะเกินไปนะครับ วันก่อนเนี่ยคุณปลาก็เพิ่งจะให้ผมมา20,000นะครับ
อะไรนะครับคุณปาให้เท่าไหร่นะครับ
ก็คุณปลาบอกว่าพนักงานทุกคนร่วมกันแบ่งปันมาให้ผมก่อนเกษียณนะครับ
อ้าวคุณปาครับนี่มันหมายความว่ายังไงครับ ผมให้คุณปานำเงินมาให้ยามทีเนี่ย50,000ไม่ใช่เหรอครับ
อ้าว คุณชนเป็นคนเอาให้ผมเหรอครับ
ใช่ครับ
ก็วันนั้นเนี่ยคุณปลาที่เป็นคนเอาซองมาให้ผมเนี่ย บอกว่าคุณปลาและพนักงานทุกคนเนี่ย ร่วมกันแบ่งปันมาให้ผมก่อนเกษียณนี่ครับ
หมายความว่าไงครับคุณปา
ป้าขอโทษค่ะท่านประธานป้าไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ แล้วเงินส่วนที่เหลือไปไหนแกเป็นคนเอาไปใช่ไหม
แกอย่ามาใส่ร้ายฉันนะนางม่อน
ฉันไม่ได้ใส่ร้ายนะคะฉันมีหลักฐาน
เป็นแค่ยามจะใช้อะไรเยอะแยะ เอาไปแค่นี้ก็พอแล้ว เป็นแค่ยามจะใช้อะไรเยอะแยะ เอาไปแค่นี้ก็พอแล้ว
นี่แกคงคิดว่าสิ่งที่แกทำไม่มีใครเห็นสินะ
คุณปาครับ ผมเนี่ยผิดหวังในตัวคุณมากเลยนะครับ
ป้าขอโทษนะคะป้าโลภเองอะค่ะ
คุณม่อนครับ มีพนักงานที่มาสมัครใหม่เยอะอยู่ใช่ไหมครับ
มีเยอะค่ะแล้วก็พร้อมเริ่มงานเลย
ดีเลยครับงั้นคุณรับสมัครเข้ามาเลยนะครับ เราเข้ามาแทนตำแหน่งคุณปาเพราะตอนนี้เนี่ยตำแหน่งคุณปาว่างพอดีครับ
ได้ค่ะ
ท่านประธานคะ
ให้เขาเริ่มงานวันจันทร์ได้เลยนะครับ
ค่ะ